อ่าเด็กๆวันนี้มีโอกาส
ครับ
อ๋อครับ
มาร่วมงาน Campus Star เป็นไงบ้างสำหรับพวกเรา
ครับผมก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับผมซึ่งรอบแรกพวกเราก็มาอีกรอบหนึ่งเป็นรอบคัดเลือกของตัวแทนภาคหนึ่งครับผมซึ่งรอบนี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศด้วยครับอันดับแรกก็พวกเรา
ครั้งที่สอง
PROXIE เองก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านเลยนะครับผมน้องๆทุกคนที่ได้รับรางวัลนะครับพวกเราก็ดีใจด้วยนะครับส่วนน้องๆคนไหนที่ไม่ได้รับรางวัลไม่เป็นไรนะครับขอให้สู้ต่อไปพวกเรา PROXIE ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆครับ
เห็นความสามารถของน้องๆแล้วเป็นไงบ้างครับสำหรับพวกเราเอง
ก็จริงๆแล้วก็เรียกว่าน้องๆทุกคนมีความสามารถเก่งมากๆเลยครับผมผมก็แอบเห็นผ่านไลฟ์อยู่แวบๆเหมือนกันนะครับก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ทุกๆคนมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนไทยของเราจริงๆเก่งมากๆเลยนะครับอาจจะขาดแค่การสนับสนุนที่ต้องเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองครับผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆนะว่าเออมีฝันอยากเป็นศิลปินเหมือนพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็สำหรับคนที่น้องๆทุกคนเลยครับผมที่มีฝันคิมเชื่อว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงกับผมมุ่งมั่นแล้วก็มีความฝันมีความฝันเติม passion ไปกับมันเรื่อยๆครับผมแล้วก็คิมเชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องเป็นวันของน้องๆทุกคนแน่นอนครับ
อ่ะเปิดปีใหม่มาแล้วเจอแฟนๆเป็นไงบ้างสำหรับพวกเรา
ครับเป็นไงบ้าง
ครับก็ดีใจมากๆครับผมก็จริงๆก็ที่ผ่านมานี้คือเป็นงานที่เจอแฟนๆเยอะมากๆแล้วก็แบบขอบคุณ user ทุกคนที่มาให้กำลังใจพวกเรามากขนาดนี้ครับผมดีใจมากๆที่ แบบเปิดมาแล้วแบบได้พลังงานกลับมาเต็ม่อิ่มมากๆจริงๆแล้วก็อย่างกรวันนี้ก็กลับมาด้วยแบบหกคนเต็มหกคนครบครับผมแบบว่าหกคน
ใช
PROXIE หกคนเลย
เรียกว่าปีที่ผ่านมาคือพวกเรานี่คือแบบประสบความสำเร็จอย่างมากเลยเรารู้สึกอยากจะขอบคุณอะไรแฟนๆบ้างสำหรับพวกเรา
จริงก็เชื่อว่าพวกเราก็กำลังอยู่ในระหว่างการเดินทางเรื่อยๆครับยังไม่เคยคิดว่าพวกเราแบบเอ่อถึงจุดหมายแล้วหรือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี้ยมันจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีทุกๆคนคอย support พวกเรานะครับทั้ง user เองหรือว่าทีมเบื้องหลังทีมงานของพวกเราเองที่แบบตั้งใจกันมากๆก็ปีที่ผ่านมาพวกเราก็สนุกกันมากๆแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างก็ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายจริงๆครับแล้วก็เชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของพวกเราทุกคนจริงๆครับ
ดีใจไหมครอบครัวเราเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแฟนคลับเราเยอะขึ้นกว่าเดิม
ให้มาดีใจไหม
ครับผมก็ ดีดีใจมากๆครับที่เหมือนเออเราแบบโตเติบโตกับ USER ไปด้วยกันครับผมก็หวังว่าเอ่อครอบครัวเราจะใหญ่กว่านี้ในอนาคตครับ
เราจะเห็นผลงานอะไรบ้างในปีนี้
อ่ะ ถามน้องชายผมเลยครับ
แน่นอนแน่นอน
ครับ
เป็นไงครับน้องลี
ไม่เป็นไร
ผลผลงานในปีนี้ก็เอ่อที่ประกาศไปในปีที่แล้วเอ่อปลายปีที่แล้วก็คือพวกเราปีนี้จะมีโซโล่ครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมส่วนผลงานอื่นเนี่ยก็อาจจะมีมาให้ทุกคนได้ติดตามเรื่อยๆครับผมไม่ต้องห่วงแน่นอนครับ
เรียกว่าปีนี้คือต้นปีนี้คือเตรียมตัวอย่างหนักเลยไหมสำหรับพวกเราเอง
เราก็กำลังเตรียมพร้อมที่จะปล่อยโซโล่ของพวกเราครับผมก็หกคนหกสีหกสไตล์หกรสชาติครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามจริงๆเดี๋ยวทาง
ก็เรียกว่า
official เดี๋ยวประกาศคงมี spoil เล็กๆน้อยๆแหละ
อ่าฮะ
อ่า
แต่ว่าเราจะไม่ spoil อ่า
อ่า มันจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนในความรู้สึก
อ่า
เอ่อ
ผมว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นโซโล่แรกของพวกเราทั้ง
เซอร์ไพรส์
หก คนด้วยนะครับ แล้วเหมือนพวกเราทุกคนก็จะมีส่วนร่วมกับเพลงโซโล่ของเรามากขึ้น มีส่วนร่วมในการคิดแล้วก็ในการ create ความเป็นตัวตนของเราผ่านบทเพลงของแต่ละคนเลยซึ่ง
อ่า
เอาจริงๆนะครับพวกเราก็ยังไม่รู้ละเอียดอะไรแน่ชัดฉะนั้นก็ติดตาม Official ครับน่าจะทยอยอัปเดตเรื่อยๆครับ
อุ้ยแต่ว่าอย่างอ๋อแต่ว่าอย่างพี่กันนี่เพิ่งมี pre solo ไปหรือเปล่าฮะ
อะไรนะครับอ๋อ
อ่า
นิดหน่อยครับผมก็มีโอกาสครับทางผู้ใหญ่ครับผมก็ได้ให้โอกาสผมได้ร้องเพลงประกอบละครครับประกอบละครครับ
เออ
แปลว่าเราจะได้ความไปเห็นความเป็นตัวตนในโซโล่เดี่ยวของแต่ละคนที่จะออกมาแบบชัดเจนมากกว่าเดิมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะได้เห็นสีของแต่ละคนชัดมากขึ้นครับผม
อืมมันจะมีไลฟ์สไตล์อื่นอะไรเข้าไปในโซโล่เดี่ยวของเราเองบ้างไหมครับ
ความเชื่อว่าอ๋อ
อ๋อ
เราก็เชื่อว่า PROXIE ทุกคนแต่ละคนแบบว่ามีรสนิยมมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เชื่อว่ามันเป็นสีสันที่แตกต่างกันไปที่พอมารวมเป็น PROXIE แล้วมันเจ๋งมากๆแต่คราวเนี้ยเราได้เจาะลึกไปถึง character หรือว่า background ของแต่ละคนจริงๆว่าเฮ้ย เราฟังเพลงอะไรมาเรามีรสนิยมความชอบอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับก็จะมาใส่ในโซโล่จริงๆแต่ว่าอาจจะแบบ
ครับ
สับขาหลอกได้อาจจะโดนสับขาหลอกได้ครับบอกเลย
อา
ครับ
แล้วใครจะสับขาหลอกเยอะสุดฮะ <chuckles> ไม่นะ
อืม
พี่กันครับพี่กัน
ที่กันครับ
พี่กันนะครับอาจจะมา
กันเลยเหรอ
เอาจริงผมยังไม่รู้ของผมเลยฮะ
เฮ้ย
ต้องรอติดตามรอติดตามครับ
เออ เออ
สนุกแน่นอนครับสนุกแน่นอน
กำลังปรุงอยู่ครับกำลังปรุงอยู่
อ่ะสุดท้ายฝากนิดนึงฝากติดตามผลงานของ PROXIE ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ได้ครับมา มิสเตอร์ Social
ครับผมก็เอ่อขอฝากเอ่อโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของพวกเรานะครับเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ครับผมแล้วก็เอ่อเรามีเพลงซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะครับเอ่อตบปาก on that day ครับผมก็ไปฟัง streaming all platform เลยครับผมแล้วก็ดู เอ็ม วี ได้ทาง YouTube ครับ แล้วก็ฝากทำเอ่อ challenge hashtag เอ่อตบปาก challenge ด้วยนะครับผมแล้วก็เอ่อในอนาคตเราก็จะมีโปรเจกต์โซโล่ก็เอ่อฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับพวกเราก็ยังมีซีรีส์นะครับที่เพิ่ง on และจบไปนะครับกับซีรีส์ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับผมก็ใดๆก็สามารถรับชมได้แล้วนะครับทางช่อง YouTube ของเรา PROXIE นะครับผมก็ไปดูกันเยอะๆนะครับ
โอเคขอบคุณมากนะเด็ก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะ
ขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณนะครับ
ๆอินเสิร์ตนิดนึงนะ
ครับ